เคยไหมครับ จะอาบน้ำอุ่นทั้งที ต้องมายืนรอเป็นชาติกว่ามันจะอุ่น
เมื่อไหร่มันจะร้อนเนี่ย
บทจะร้อนก็ลวกจนหนังพอง บทจะเย็นก็นึกว่าเครื่องพัง หน้าหนาวก็ใจจะขาดเพราะร้อนไม่ถึง เหมือนเป็นแค่ขยะอิเล็กทรอนิกส์ให้น้ำเย็นไหลผ่าน แถมยังต้องกังวลตลอดว่าจะถูกไฟช็อต พอกันทีกับเครื่องทำน้ำอุ่นเสงเคลง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของผมคือ Philips AWH หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง เครื่องทำน้ำอุ่นที่ฉลาดที่สุด ปลอดภัยที่สุด และประหยัดไฟที่สุด เป็นดาวเด่นแห่งปี สองพันยี่สิบหก ควบคุมอุณหภูมิให้คงที่ด้วยระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ จอแสดงผลเป็น แอล อี ดี ดิจิตอล ใช้ง่าย ปรับละเอียด พร้อมเทอร์โมมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์บอกอุณหภูมิ หน่วยเซลเซียสแบบเรียลไทม์ แม่นยำ ไม่ต้องมโน ความคลาดเคลื่อนน้อย จะอาบกี่ครั้งก็อุณหภูมิเท่าเดิม เห็นดีไซน์มินิมอลเรียบๆแบบนี้ แต่ข้างในอัดแน่นด้วยพลัง มันมาพร้อมกำลังไฟสูงถึง สี่พันห้าร้อย วัตต์ ที่สามารถต้านอากาศหนาวเมืองไทยได้สบาย หม้อต้มทองแดงแท้อุ่นเร็วด้วย สาม ดี Dynamic Spiral น้ำจะถูกวนให้รับความร้อนทั่วถึง และร้อนแทบจะทันที ไม่ต้องกลัวว่าน้ำจะร้อนๆเย็นๆเหมือนที่ผ่านมา ระบบ เอ ไอ จะช่วยควบคุมอุณหภูมิให้คงที่แม่นยำตลอดการอาบ ลดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิกระทันหัน แม้แรงดันน้ำไม่คงที่ก็ตาม มีโหมด Comfort สี่สิบสอง องศาเซลเซียส และโหมด Eco สามสิบแปด องศาเซลเซียส หรือจะปรับเองก็ตามสะดวก โดยที่สามารถปรับได้ตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง ห้าสิบ องศา น้ำจะเริ่มไต่จากอุณหภูมิจริงของน้ำในถังพัก ไปจนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งค่าไว้ ใช้งานง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน นอกจากนี้ยังมีรีเลย์และไทริสเตอร์ ช่วยตรวจจับอุณหภูมิโดยรอบ และปรับการบริโภคพลังงานอย่างเหมาะสม ช่วยประหยัดไฟ และนี่คือปราการ เก้า ชั้นของ Philips ที่เหนือชั้นกว่า ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องคุณจากอันตรายและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการใช้งาน ทำให้ทุกการอาบของคุณคือความสบายใจ ไม่ใช่ความกลัว ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง อี แอล ซี บี เป็นด่านหน้าที่เราคุ้นเคยกันดี คือตัวตัดไฟเมื่อมีไฟรั่วเกิน สิบห้า มิลลิแอมป์ โดยระบบจะสั่งตัดวงจรไฟฟ้าก่อนที่คุณจะรู้ตัวด้วยซ้ำ สอง Dual Safe Block หรือที่เป็นมาตรฐานใหม่ของเครื่องทำน้ำอุ่น โดยจะใช้กลไกอีกตัวหนึ่งที่ไม่พึ่งพากลไกชุดแรก ในกรณีที่ อี แอล ซี บี มีปัญหา แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ต่อให้หนึ่งในสองระบบนี้พังหรือขัดข้อง แต่คุณก็ยังมีอีกระบบสำรองเผื่อไว้ มันคือการซื้อโอกาสรอดชีวิตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะอุบัติเหตุจากไฟฟ้าในห้องน้ำมักไม่มีโอกาสครั้งที่สอง โดย Dual Safe Block จะบล็อกกระแสไฟทั้งขาเข้าและขาออก ทั้งสาย Line และ Neutral พร้อมกัน ไม่ว่าจะไฟรั่วลัดวงจร หรือระบบไฟมีปัญหา อาจจะมีการสลับสายขณะมีการซ่อมระบบไฟฟ้าจากภายนอก ทำให้ไฟอาจรั่วมาจากสาย Neutral ได้ แต่เมื่อ อี แอล ซี บี หรือ Safe Block ทำงาน มันจะดีดหน้าสัมผัสออกทั้งสองเส้น ทำให้ Philips เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ถูกตัดขาดจากระบบไฟฟ้าโดยสมบูรณ์ โดยที่ระบบป้องกันที่ให้มาเป็นดิจิตอล ไม่ใช่แบบอนาล็อกเหมือนรุ่นโบราณ ที่เมื่อใช้นานไปจะเกิดความฝืดจนปุ่มค้าง ทำให้ระบบป้องกันไม่ทำงาน เมื่อคราวเคราะห์มาถึง คุณอาจจะจากไปอย่างโดดเดี่ยว ระบบดิจิตอลจึงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า การทดสอบระบบที่ดีที่สุดและปลอดภัยต่อเครื่อง คือการกดปุ่ม Test ที่เขาให้มา ปุ่มนี้ไม่ได้แค่ตัดไฟปลอมๆ แต่มันจำลองกระแสรั่วภายในวงจร เพื่อให้ชิปเซ็ตสั่งงานจริง แนะนำให้ทำทุกเดือนครับ หลังจากนั้นกด Reset ให้ระบบกลับมาทำงานอีกครั้ง หากไฟ อี แอล ซี บี แสดงขึ้น นั่นหมายความว่าเครื่องพร้อมใช้งาน สาม โครงสร้างทำจาก เอ บี เอส พลาสติกวิศวกรรม ไม่ลามไฟ ต่อให้เกิดการลัดวงจร เกิดความร้อน ตัวเครื่องจะไม่ลุกไหม้ ไม่ไหลเป็นหยดไปสร้างความเสียหายให้แผงวงจร หรือไม่ลามไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าข้างเคียง เหมือนพลาสติกสัวๆ ตัวนี้เป็นเครื่องที่เราจะเอาไปใช้ติดตั้งจริงนะครับ จะเห็นว่ามันแค่ละลายแต่ไม่ติดไฟ สี่ มาตรฐานป้องกัน ไอ พี ยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเอามือจับแย ทำน้ำกระเด็น เอาฝักบัวไปฉีดใส่ตัวเครื่องตอนอาบ หรือพลาดทำน้ำกระเซ็นไปโดนขณะล้างห้องน้ำ ก็หายห่วงได้เลย น้ำเข้าไม่ถึงระบบไฟด้านในแน่นอน ไม่มีช็อต เพราะตัวเครื่องสามารถป้องกันน้ำจากการฉีดที่ตัวเครื่องได้รอบทิศทาง เหมาะมากสำหรับบ้านที่มีเด็กดื้อ ห้า ระบบป้องกันอุณหภูมิสูง โดยที่ Philips เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ทำความร้อนได้สูงสุด ห้าสิบ องศา หากอุณหภูมิน้ำสูงเกินขีดจำกัด ไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตาม เซ็นเซอร์จะสั่งตัดการทำงานชุดทำความร้อนทันที เพื่อไม่ให้น้ำร้อนจนเป็นอันตรายต่อผิวหนัง เมื่ออุณหภูมิน้ำลดลงสู่ระดับปลอดภัย เครื่องจะกลับมาทำความร้อนใหม่เอง ระบบนี้จึงมีความจำเป็นอย่างมาก ผิวมนุษย์โดนน้ำตั้งแต่ หกสิบ องศาขึ้นไป ไม่กี่วิก็พองแล้วครับ ระบบนี้ช่วยตัดไฟก่อนที่น้ำจะร้อนถึงจุดนั้น หก ป้องกันการเผาแห้ง Dry Burn Protection คือระบบความปลอดภัยที่ป้องกันไม่ให้ขดลวดทำความร้อนหรือฮีเตอร์ทำงานในขณะที่ไม่มีน้ำอยู่ในหม้อ หากไม่มีระบบนี้แล้วฮีเตอร์ทำงานตอนเครื่องแห้งขึ้นมา ขดลวดจะร้อนจนแดงและละลายภายในไม่กี่วินาที ถ้าไม่มีน้ำไหลเข้าฮีเตอร์จะไม่มีวันทำงาน ช่วยป้องกันความผิดพลาดในกรณีที่น้ำประปาที่บ้านถูกตัด หรือมีใครไปปิดวาล์วน้ำขณะที่คุณเปิดเครื่องทิ้งไว้ ระบบนี้จะตัดไฟทันที เพื่อไม่ให้ฮีเตอร์เผาหม้อต้มที่ว่างเปล่า เจ็ด ระบบป้องกันน้ำน้อย Low Flow Protection ถนอมเครื่องไม่ให้ทำงานหนักจนเกินไปในขณะที่น้ำไหลเอื่อย ถ้าแรงดันน้ำต่ำเกินไป น้ำที่ไหลผ่านจะรับความร้อนจนกลายเป็นน้ำเดือด และพุ่งออกมาแผดทำให้หนังของคุณสุกพร้อมทาน นอกจากหนังจะสุกแล้วยังส่งผลเสียต่อฮีเตอร์ ระบบนี้ฉลาดมากครับ ถ้าวันไหนน้ำประปาที่บ้านไหลเอื่อย หรือแรงดันไม่พอ เครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติ เพื่อป้องกันน้ำลวกผิว และช่วยให้ฮีเตอร์ไม่ทำงานจนพัง เรียกว่า save ทั้งคนทั้งเครื่อง นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดไฟ ไม่ต้มน้ำสุ่มสี่สุ่มห้า แปด ระบบป้องกันการรั่วไหล ซีลความปลอดภัยแบบ สอง ชั้น กันไม่ให้น้ำรั่วออกมาหาเรา และชั้นที่ สอง คือกันไม่ให้น้ำรั่วเข้าไปหาแผงวงจร มั่นใจได้เลยว่าเครื่องจะแห้งสนิทภายใน และปลอดภัยจากภายนอกตลอดการใช้งาน ด้วยซีลยางและข้อต่อคุณภาพสูง เก้า ทางน้ำป้องกันแบคทีเรีย มีการผสมสารยับยั้งแบคทีเรียลงไปในเนื้อพลาสติกภายในท่อ และทางผ่านน้ำของอุปกรณ์ ไม่ใช่แค่เคลือบไว้ที่ผิว ไม่ต้องกลัวลอก อายุการใช้งานนาน ป้องกันการเกิดไบโอฟิล์ม หรือคราบเมือกที่มักจะเกิดขึ้นในที่อับชื้น ซึ่งเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียและเชื้อรา น้ำที่ไหลผ่านทุกจุดในเครื่อง จะไหลผ่านสารนาโนแอนตี้แบคทีเรีย ยับยั้งเชื้ออีโคไลและสตัฟฟิโลคอคคัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าสะอาดตั้งแต่น้ำอยู่ในเครื่องเลยครับ เหมาะมากสำหรับลูกเล็กเด็กแดงคนผิวแพ้ง่าย เป็นตัวช่วยที่ดีมากสำหรับคนที่ผิวบอบบาง เพราะน้ำที่สะอาดจะช่วยลดการระคายเคืองได้ดีกว่าน้ำทั่วไปครับ ฝักบัวที่ให้มาในชุดปรับได้มากถึง ห้า โหมด บริเวณด้ามสามารถใส่ไส้กรองสิ่งโสโครก โลหะหนักสนิม และสิ่งไม่พึงประสงค์ได้ เพิ่มความมั่นใจอีกขั้น เป็นปราการด่านสุดท้ายก่อนที่น้ำจะสัมผัสผิวคุณ โดยไส้กรองหาได้ง่าย สามารถหาซื้อได้ทั่วไป มีให้เลือกหลายแบบ เลือกขนาดไส้ตามที่ผมแสดงอยู่นี้ได้เลยครับ ทีนี้มาดูการปรับแต่ละโหมดกัน หนึ่ง Misty ละอองนุ่มนวล กระจายตัวเหมือนหมอก ละมุนผิวมาก สอง Pulse Rain สายน้ำ แรงและเบาเป็นจังหวะ สาม Comfort Rain อาบสบายแบบสายฝนธรรมชาติ สี่ Misty Massage ผสานความละมุนและการนวด ห้า Power Massage แรงสะใจทะลวงผิว คลายเส้นดีมากครับ ทำงานหนักๆมาต้องจัดโหมดนี้ ลองจินตนาการดูนะครับ คุณกลับมาจากทำงานหรือออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ แล้วได้ยืนอยู่ใต้สายน้ำอุ่นๆที่นุ่มนวล สบายผิว กล้ามเนื้อที่ตึงก็ค่อยๆคลายตัวลง ไม่ใช่แค่สิ่งโสโครก แต่มันยังช่วยชะล้างความเครียดที่สะสมมาทั้งวันออกจากร่างคุณไป ผมนี่แทบจะหลับในห้องน้ำเลยครับ มันสบายจนลืมเวลา จะหมุนซ้ายหรือขวา เงยหรือก้ม ปรับได้ทุกมุม เหมาะกับทุกคนในบ้านตั้งแต่เด็กยันคนแก่ เพราะปรับความสูงของเสาได้สะดวกสุดๆ มีที่วางสบู่ด้วย แต่อย่าทำตกบ่อย และนี่คือขั้นตอนการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นและอุปกรณ์ หากคุณพอมีความรู้เรื่องงานช่างและไฟฟ้าพื้นฐาน สามารถติดตั้งด้วยตัวเองได้ แต่หากไม่ ผมแนะนำให้ใช้บริการช่างไฟฟ้าจะปลอดภัยกว่า สายฝักบัวมีสองด้าน เอาด้านเรียบขันเข้าด้ามฝักบัวให้แน่นพอตึงมือ ส่วนด้านหกเหลี่ยมสำหรับขันเข้าเครื่อง สอดที่วางสบู่เข้าราว ตามด้วยตัวยึดฝักบัว จะเห็นได้ว่ามันปรับความสูงและล็อกได้ ถอดฝาตัวยึดราวออก ด้านในมีรูยึดสกรู ประกอบขาเข้าราวทั้งสองด้านเสร็จแล้วจะได้ลักษณะนี้ ต่อไปจะเป็นการติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่น ก่อนอื่นตัดไฟ จากนั้นถอดสกรูล่างเครื่องออก เปิดฝา ในกล่องจะมีแผ่นมาร์กสำหรับติดตั้งมาให้ เอาไปเจาะรูตามแบบได้เลย แต่ผมไม่ใช้เพราะมีรูเดิมอยู่แล้ว ผมจะทำการมาร์กรูเพื่อให้มันใส่เข้ารูเดิมได้ โดยจะเจาะเพิ่มสองรู เจาะกระเบื้องถ้าให้ง่าย ใช้ดอกธนูเจาะจะไม่ลื่น แล้วตามด้วยสว่านกระแทกหรือสว่านโรตารี่ ขึ้นอยู่กับชนิดผนัง แต่ของผมติดตั้งกลางคืน จะใช้ดอกธนูเจาะผ่านเข้าไปเลย มาร์กรูต่อไป เรียบร้อยก็ทำการร้อยสายไฟ และยึดเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยสกรู จะเห็นได้ว่าสีสายไฟไม่ตรงตามมาตรฐาน และคิดว่าหลายๆบ้านเองก็อาจไม่ตรงเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไร สายไฟยาวไม่เท่ากัน ผมจึงทำการตัดออกและปอกสายใหม่ ก่อนอื่นเอาไฟขึ้นอีกครั้ง จากนั้นก็ทำการเช็คสายว่าสายไหน line สายไหน neutral ส่วนสาย ground ผมเช็คแล้วเป็นสายที่มีขนาดเล็กที่สุด ตัดไฟอีกครั้ง เอาสายสอดเข้า terminal แล้วก็ล็อกสาย ขัน terminal สกรูให้แน่น สิ่งสำคัญที่สุดคือห้ามหลวม และต้องมั่นใจว่าสกรูจะกดลงบนสายทองแดงไม่ใช่บนฉนวน เสร็จแล้วปิดฝากลับและขันสกรู จากนั้นติดตั้งราวแขวนฝักบัว โดยให้คำนึงถึงความสูงของผู้ใช้แต่ละคนเป็นหลัก เมื่อเสร็จก็ปิดฝากลับเข้าไปเหมือนเดิม ขันสายฝักบัวด้านหกเหลี่ยมเข้าทางด้านซ้าย ขันวาล์วเข้าด้านขวา ขันล็อก ต่อสายน้ำดีเข้าเครื่องทำน้ำอุ่น เช็คให้ชัวร์ว่าระบบกราวต่ออย่างถูกต้องและแน่นหนา เอาเบรกเกอร์ขึ้น และมีความสุขกับการอาบน้ำ Philips เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง เครื่องนี้คือนิยามของคำว่า อุ่นเร็ว ปลอดภัย ประหยัดไฟ ครบทุกความต้องการ ด้วยความปลอดภัย เก้า ระดับ จะทำให้คุณอาบน้ำอย่างสบายใจ ไร้กังวล ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน เครื่องทำน้ำอุ่นรุ่นนี้ก็เอาอยู่ สิ่งนี้จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า แต่คือการซื้อความสุข ความผ่อนคลาย ความปลอดภัยให้กับตัวคุณเอง และคนที่คุณรัก มันจะเปลี่ยนห้องน้ำธรรมดาให้เป็นสปาส่วนตัว นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดเงินในระยะยาว ด้วย เอ ไอ อัจฉริยะที่จะปรับการใช้พลังงานตามความเหมาะสม ไม่ซดไฟ ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นสักเครื่องในปี สองพันยี่สิบหก เอ ดับเบิลยู เอช หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง จะเป็นตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน เพราะการมอบสิ่งที่ดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดให้คนในบ้าน คือสิ่งที่เราควรทำครับ มาเปลี่ยนกิจวัตรในห้องแคบๆที่น่าเบื่อ ให้เป็นพื้นที่แห่งความสุขของทุกคนในบ้าน การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่แค่ของที่แพงที่สุด แต่ต้องเป็นของที่ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่คุณรักดีขึ้นในทุกๆวันครับ เครื่องทำน้ำอุ่นของ Philips Water ยังมีอีกหลายรุ่นให้เลือกตามความเหมาะสม เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของท่าน นอกจากเครื่องทำน้ำอุ่นแล้ว ยังมีอุปกรณ์กรองน้ำและสินค้าอื่นๆ ให้เลือกอีกมากมาย หากคุณสนใจ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่าการอาบน้ำที่มีความสุขมันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆ